ครับผมโจฮักนะสารคามวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมแฟนคลับที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเขาได้เป็นโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นโรคไทรอยด์หรือแม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษอยู่ตรงบริเวณไหนอยู่ตรงบริเวณคอมีอาการบวมโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบและท่านผู้ชม มันก็คือภาวะที่เกิดอาการบวมและก็แดงกดแล้วเจ็บตรงบริเวณคอบริเวณขาหนีบ บริเวณใต้รักแร้ แต่บริเวณของแฟนคลับท่านนี้ก็คืออยู่ตรงบริเวณใต้คางหรือบริเวณคอไม่สามารถกินอาหารได้ มีอาการเอี้ยวคออย่างนี้ก็เจ็บ มีอาการกดแล้วเจ็บท่านผู้ชมมีอาการแบบแข็งๆเป็นดาน กดแล้วเจ็บ ท่านผู้ชมทราบไหมว่า เกิดจากเชื้อราแบคทีเรียและก็ไวรัส เราจะใช้ตำรับชาในการบำบัด เรื่องของ ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ โรคของน้ำเหลืองอีกแล้ว ไปติดตามชมเลยครับชาสมุนไพรเห็นฟ้าแลบสูตรพิเศษชะงัดนักแล สมุทรปราการครับท่านนี้ สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมแฟนคลับท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการเขาเป็นโรคอะไรโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบ โรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบก็คือภาวะที่มีอาการบวมโต กดแล้วเจ็บอยู่ตรงบริเวณไหน บริเวณ คอ รักแร้แม้แต่บริเวณขาหนีบแต่แฟนคลับท่านนี้อยู่ตรงบริเวณคอท่านผู้ชม คือกดแล้วเจ็บแล้วมันเหมือนมีแบบแข็งๆดานๆอยู่นะสองสามจุด เราจะบำบัดด้วยการใช้ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบสูตรพิเศษ ได้อย่างชะงัดดักแลพอมาคุยให้โจฟังโจบอกว่าโอ้ ถ้าเป็นตุ่มเป็นเม็ด หรือมีอาการบวมบอกผมได้ แต่เราก็จะไปรับทราบด้วยกันว่าน้ำเหลืองและก็เลือด เราจะต้องดูตรงนี้ท่านผู้ชมและเขามีอาการแบบไหนนะครับมีอาการบวมโตที่ตรงบริเวณคอบริเวณใต้คางและมีอาการกดแล้วเจ็บ เอี้ยวไปไหนก็เจ็บ กินข้าวก็ไม่ได้แม้แต่หายใจก็ลำบาก แม้แต่ใช้ยาปฏิชีวนะ ที่โรงพยาบาลมันก็ไม่ดีขึ้นคุณโจ มีสมุนไพรอะไรหรือจะแก้ไขยังไงผมก็เลยบอกว่าพวกนี้เป็นโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ก็คือเลือดของเราเนี่ยแหละมันก็มีน้ำเหลืองนะครับในการที่จะมาอักเสบ ปูดตรงนั้นต่อมตรงนี้แป๊กตรงนั้นตรง คือพูดง่ายๆว่ามันมีมันปูดขึ้นมาเราก็จะเอาชาสูตรพิเศษเนี่ยในการที่จะไปบำบัดเรื่องของน้ำเหลืองเรื่องของนะครับเรื่องของต่อมน้ำเหลืองอักเสบ นะครับท่านผู้ชมทราบไหมว่า ต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ย มันมีพาหะนะและก็มีการที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับไวรัสแบคทีเรียและก็เชื้อราบางคนไปเกาเกาขูดขูดขีดขีดมันก็บวมโตขึ้นมา ซึ่งมันไม่ได้เรียกว่าคนผอมหรืออ้วนแต่ท่านนี้ก็คือมีลักษณะอ้วนๆเลยนะครับท้วมเลยไขมันก็เยอะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของคนพวกนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณโจ ถ้าอยู่ตรงบริเวณคอน่ะใช่คอพอกหรือเปล่าหรือเป็นลูกหนูหรือเปล่าหรือแม้แต่บางคนอาจจะบอกว่าโรคไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษแบบชนิดรุนแรงและก็เรื้อรัง เพราะฉะนั้นโจก็เลยบอกว่าถ้ากดแล้วเจ็บเนี่ย เราก็ประเมินได้ว่า คุณชอบกินอาหารประเภทไหนอ่ะถ้าคุณชอบกินอาหารผัดผัดทอดทอดมันๆคุณชอบกินอาหารทะเล อาหารทะเลเนี่ยส่วนมากเขาจะแช่ฟอร์มาลีนเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินจิ้มจุ่มหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะมีอาการพวกนี้บ่อย อย่าลืมนะครับว่าสมุทรปราการนี่อาหารทะเลเนี่ยขายเยอะนะเอาละนะครับเราก็มารับรู้กันว่าการที่เราอยู่เป็นอยู่ตรงบริเวณ คอแล้วก็อยู่ใต้คางของเราแล้วมันบวมและกดเจ็บเนี่ยมีอาการบวมโตและก็แดงด้วย ส่งผลให้ถึงในการใช้ชีวิตประจำวันก็คือทานอาหารไม่ได้หายใจลำบากมีอาการเหนื่อย เหนื่อยล้า เป็นบางครั้งบางครั้งก็รู้สึกว่ามันไปไหนได้บางครั้งก็รู้สึกว่าอ่อนเพลีย โรคนี้เป็นโรคของต่อมน้ำเหลืองที่อักเสบ ก็เหมือนเราเป็นบาดแผลนั่นแหละท่านผู้ชมเราจะทำยังไงบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณโจเป็นฝีหรือเปล่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่าถ้าอยู่ตรงบริเวณใต้คอใต้คอเนี่ยส่วนมากนะเป็นไทรอยด์ไทรอยด์ก็จะมีชนิดเรื้อรังชนิดรุนแรง อ่าชนิดที่แบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ต่อมน้ำเหลืองตรงเนี้ยมันมีปัญหาคอพอกก็มีอาว่ากันไปมีแต่ที่ผมพูดก็คือต่อมน้ำเหลืองอักเสบผมก็จะมีภาพนะ ให้แฟนคลับได้ชมอาจจะภาพไม่เยอะเป็นเขาเป็นใหม่ๆ ก่อนกินแล้วก็หลังกินแล้วกันอาภาพ คือแฟนคลับเขาไม่ให้มาเยอะนะครับภาพนี้ก็คือนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่านะมาได้พูดได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเหลืองเป็นพิษนี่แหละนะครับ ก็คือการฉีดเนี่ยการฉีดคุณวักหลายๆเข็มก็แล้วแต่นะครับ มันก็ทำให้น้ำเหลืองของเรามีปัญหาได้เช่นกัน และโรคที่กำลังของเราจะเป็นเนี่ยมันเป็นก่อนเลยคืออีก สี่ห้า ปีน่ะมันจะเป็นแต่เราน่ะเป็นภายในปีนี้เลยเป็นแบบ ง่ายดายอ่ะ จริงไหมเป็นแบบง่ายดายพูดถึงอาหารทะเลแล้วหิว นี่เป็นเกาด้วยนะนะ <laughs> นะครับก็คือพูดง่ายๆนะท่านผู้ชมว่ามันเป็นภาวะที่แบบ ไวรัสนะครับแบคทีเรียหรือแม้แต่เชื้อราเนี่ย บางคนก็ติดมาจากแมวนะ โรคพวกนี้ก็ติดมาจากแมวเหมือนกัน โรคของต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยนะครับไปใช้ยาหมอแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยไม่อะไรเลยไม่ยุบไม่อะไรเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ตาไม่ลายนะไม่เกี่ยวกัน แต่คอเนี่ยมันบวมนะครับคอมันบวมกดแล้วเจ็บแดงๆมีได้อาการแดงร่วมด้วยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าต่อไปเนี่ยคุณโจมีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งไหมมะเร็งมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในลำคอเนี่ยเป็นได้นะครับเป็นได้เลย แต่เราต้องแก้ไขด้วยนะครับเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะบ่งบอกว่าอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นบวมๆมานะแล้วก็เป็นเหมือนแบบดานๆสองสามจุดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยคือมันเหมือนเป็นฝีท่านผู้ชมทีนี้พอเรากดแล้วมันเจ็บไง ทีนี้พอกินอะไรผ่านลำคอไปมันก็รู้สึกว่าเรากลืนอะไรก็รู้สึกว่า ลำบากอะ ว่างั้นเถอะนะครับยิ่งเคี้ยวนะยิ่งช่วงจังหวะเหงือกที่เราเคี้ยวเนี่ยกึกกักกึกกักเข้าไปเนี่ยมันมันสะเทือนเลยอะนะครับถึงกินไม่ได้ นอนไม่หลับ จิตตกอีกต่างหากนะครับ เราก็จะใช้ตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัด ได้อย่างชะงัดนักแลนะครับเขากินอยู่ประมาณร่วมๆเดือนนะท่านผู้ชมอาการพวกนั้นก็ ดีขึ้นเลยแล้วก็หายในที่สุดแต่ทุกวันนี้เขายังกินอยู่ไหมเขาก็ยังกินนะเพราะว่าตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบสูตรพิเศษก็ มันก็จะปรับเลือดแล้วก็ปรับน้ำเหลืองของเราให้ดีขึ้นแม้แต่เรื่องของไขมันนะครับแต่ถ้าหลายๆคนนะครับอยากจะถามโจเนี่ยก็คือว่าไขมันคอเลสเตอรอลเท่าใด ไตรกลีเซอไรด์เท่าไรไขมันเลว แอล ดี แอล เท่าใดไขมันดีเท่าใด นะครับกรด uric acid เท่าใด เอ เอส ที เอ แอล ที ค่าตับ ค่าไต อี จี เอฟ อาร์ ครีเอตินีน บูสเอเรียไนโตรเจน บี ยู เอ็น เท่าไหร่ เดี๋ยวลงรายละเอียดเกี่ยวกับวิชาการมากไปเนอะคือมันเยอะนะครับมันเยอะมากแต่เบื้องต้นของเราเวลาไปหาหมอเนี่ยส่วนมากเขาก็จะตรวจเลือดเราก่อน ตรวจเลือดแล้วก็ตรงอาการบริเวณที่เป็น แต่โจเห็นครั้งแรกนะ โจบอกว่ากดแล้วเจ็บไหมเจ็บ ต่อมน้ำเหลืองอักเสบเลยนะครับฟันธง ผมยังไม่มองไปว่า ไทรอยด์หรือเปล่า หรือไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่า ถ้าชอบกินอาหารทะเลก็สามารถที่จะเรื้อรังและก็เป็นไทรอยด์ระดับแบบ ขั้นสูงอ่ะเขาเรียกว่าสูงเลย แบบนี้นะครับ แต่ผมมองแค่ว่าพื้นๆแค่ว่า ต่อมน้ำเหลืองอักเสบกดแล้วเจ็บมีอาการบวมโตแล้วก็แดง นะครับหลังจากกินอยู่ประมาณร่วมเดือนนะครับประมาณร่วมๆเดือนหลังจากกินเข้าไปกินเข้าไปมันก็จะยุบลงยุบลงและอาการเจ็บก็ไม่มีแล้ว พอการเจ็บไม่มีแล้วก็สามารถกินข้าวได้นอนหลับสบายและมีอาการอ่อนเพลียที่แบบเป็นอยู่มันก็จะหายไปด้วย ในการใช้ตำรับตำราชาสมุนไพรในหินฟ้าแลบในการแบบบำบัดขับสารพิษออกจากร่างกายอย่าลืมนะครับว่าคุณฉีดคุณวักเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเกิดอะไรขึ้นก็คือโรคที่เรายังไม่เป็นบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าอีกแปดปีเก้าปีเราจะเป็นโรคนี้สมมุตินะ อยู่ๆมันเป็นก่อนไงแต่ก็ดีเหมือนกันเป็นก่อนก็ดี เราได้บำบัดทันท่วงทีในการใช้ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบสูตรพิเศษชาสุขภาพนะท่านผู้ชม เพราะถ้าเกี่ยวกับน้ำเหลือง โตต้องอาโจต้องใช้สูตรพิเศษเท่านั้น แต่ถ้าไขมัน น้ำตาลในเลือดไม่ค่อยมาก แล้วก็มีอาการบวมนิดๆหน่อยๆเนี่ยถ้ามันมีบวมโจจะใช้สูตรพิเศษเลย แต่ถ้าไม่บวม โจจะใช้สูตรพื้นฐาน ร่วมด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุยกับผมแล้วผมจะสรุปให้เลยว่า คุณเป็นแบบนี้นะ มีอาการบวมโตแล้วกดจุด แดง มีอาการกดแล้วเจ็บอ่ะ เราจะใช้ตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบได้อย่างชะงัดดักแลกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการที่จะมาบำบัดเรื่องของแฟนคลับอยู่สมุทรปราการ นะคุณเอ็มเนาะ อ่านะน้องเอ็มผมเรียกน้องเอ็ม นะครับอยู่สมุทรปราการ ก็ใช้ตำรับตำราชาตัวนี้ได้อย่างชะงัดดักแลทุกวันนี้ยังกินอยู่ไหมยังทานอยู่ไหมทานนะครับแต่ก็ทานห่างๆได้หลังจากที่ ดีขึ้นแล้ว เราจะใช้ชาตัวนี้ในการบำบัดท่านผู้ชมกดติดตามนะเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม ไอ ดี ไลน์เลยท่านผู้ชมไม่ต้องโทรมานะ add ไลน์มาเลยครับ บางทีผมก็ไม่ได้รับนะครับโทรศัพท์มันเยอะ นะครับโทรมาไม่รู้กี่สาย add ไลน์มาเลยดีกว่าให้ลูกให้หลาน add ไลน์มาให้ก็ได้นะครับเราจะได้คุยกันว่าเป็นไทรอยด์หรือเปล่าแต่บอกได้เลยนะครับตำรับตำราชาสมุนไพรหินฟ้าแลบวันต่อไปเราจะพูดถึงไทรอยด์เป็นพิษเรื่องของแฟนคลับที่อยู่นครพนม จากที่บวมแล้วเจ็บ ไปทำงานไม่ได้ณตอนนี้ไปทำงานได้แล้ว ตอนต่อไปช่างงัดดักแลครับ สวัสดีครับผมสิบอกให้ รักนะจุ๊บจุ๊บ